สุมา หม่น มอง เหมือน ขาดที่น้องยึดเหนี่ยว ยังรักคู่ อยู่คนเดียว ไม่มี ใครเที่ยวทางไทย ต้องใช้ ชีวิต ไป วันๆอยู่ ในหมู่บ้านชนบท ถึงยากไร ไม่มีรถ ไม่ทำตัวหมด ความหมาย เปรียบเหมือนดอกไม้ ไร้พมรกรีบกลิ่นเกสรสุดสวย ใครได้ ดมดองหอมอีกด้วย ทั้งสีก็สวย สดใส ฉัน รักนวลสงวนงาม ไม่ยอมให้ช้ำเพราะชาย ชีวิตของกุสุมาเกิดมา กุสุมานะเป็นสาวบ้านนอกสิ้นพ่อขาดแม่ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังดีที่มีพวกพี่ๆน่ะคอยมาอยู่เป็นเพื่อนกุสุมานะจ๊ะ เกิดมาในยากจนหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆ
กุสุมากุสุมาถึงจะไม่มีพ่อมีแม่
รางวัลหน้าเวทีนะครับ
แต่กุสุมาก็ยังมีพี่หอยจุ๊บกับหอยขมอยู่เป็นเพื่อนนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ขอลากันสักนิดหนึ่งครับกลับขอบคุณ สำหรับทางด้านรางวัลครับที่มอบให้กับ
พี่สาวนะคะ
น้องน้ำเพชรนะครับ ขอลากันสักนิดนึงครับสำหรับคืนวันพรุ่งนี้ แสดงที่วัดสักครับตำบลสารลอยอำเภอท่าเรือ อยุธยาครับพี่น้อง เดี๋ยวเลิกแล้วคืนวันพรุ่งนี้เพลงสอนรามของเราก็เป็นดารารับเชิญ นะครับ ชมการแสดงกันต่อไปเลยครับพี่น้อง
นี่กุสุมาไอ้เรื่องความรวยหรือความจนนี่อย่าไปคิดมากเลยนะเรามานั่งพูดอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะรวยล่ะ
ใช่
นี่
ก็บ่นบ้างมันจะเป็นอะไรไปล่ะพี่
พี่คิดว่านะตอนนี้ผักบุ้งเนี่ยโตแล้วพี่ว่าเอาไปขายในตลาดจะได้เงินเยอะมากเลยนะ
ใช่
ก็ดีเหมือนกันจ้ะถ้าอย่างนั้นกุสุมาว่าพวกเราน่ะรีบไปขายของกันดีกว่านะจ๊ะ
ใช่ ใช่จ้ะ
เกิดเป็นคน
ไปช่วยกันขายไปเก็บ
ควร ราคาคน เกิดเป็นคนควรค่า ราคาคน ถึง กุสุมา ได้ยากจน ดิ้นรนไป ไปเลยจ้ะพี่